เรื่องตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจเนี่ยพี่ก๊อฟถ้านับดูนะมันมีสงครามตำรวจเนี่ยตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยบิ๊กโจ๊กเปิดศึกกับบิ๊กต่อและก็ยาวนานวันนี้ครบเก้าเดือนแล้วและคิดว่าน่าจะยังไม่จบใช่ไหม
ยังไม่จบครับ
อ่าสงครามตำรวจที่เดือดวันนี้นะครับเป็นที่มาที่เราต้องมาคุยกันครับพี่ก๊อฟกับผมเนี่ยจะมาชำแหละให้ฟังว่าทำไมมันถึงเดือด
อืมทำไมถึงไม่จบสักที
เดือดเดือดจริงๆนะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้เซ็นคำสั่งให้บิ๊กต่อกลับ
ครับ ครับ
เข้ารับราชการที่ตำรวจ
ใช่ครับ
ส่งตัวจากสำนักนายกไปตำรวจ
อืม
ไปเป็นตำแหน่งอะไรนะครับ
ก็ไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตำแหน่งเดิม
อ่า อ่า
นะครับ
คนก็ไม่ถามถึงแล้วว่าบิ๊กต่อได้กลับแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ถามว่าและบิ๊กโจ๊กล่ะ
อืม คือบิ๊กโจ๊กทีแรกเขาบอกอย่างนี้ครับว่าอ้าวเขากลับมาแล้วนี่เขากลับมาก่อนแล้วถูกส่งกลับจากสำนักนายกเนี่ยมาอยู่ที่ทำเนียบอ่ามาอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนแล้วในฐานะรองผบตร
อ่า ครับ อืม ครับ อ่า
แต่มีคำสั่งให้ออกจากราชการค้างอยู่
ครับตั้งคือส่งวันที่สิบแปดให้ออกวันที่สิบแปดเลย
นะครับ ครับ ครับ
นะครับต้องบอกว่าทีนี้มันตั้งคำถามกันมานมนานแล้วว่าบิ๊กโจ๊กจะกลับได้อย่างไร
ครับ
นะอันแรกที่สุดเนี่ยครับถ้าบิ๊กโจ๊กจะกลับได้เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาต้องเซ็นให้กลับ
ครับก็คือไปยกเลิกนะฮะคำสั่ง
คำสั่ง อ่า
ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเดิมนะครับที่บิ๊กต่ายเป็นคนออก
ซึ่ง ซึ่งแล้วผบ.ต่อเขาจะเซ็นไหม เซ็นยกเลิกไหม
<laughs> ไม่ไม่หรอกครับเพราะว่าก็ไปเล่นเขาไว้นะครับ
ไม่เซ็น อ่าไปเล่นเอาไว้นะก็มีมีศึกกัน
ครับ ใช่ครับมีสิทธิ์กันอยู่
นะครับ อันที่สองต้องเป็นมติกตล
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่บอกว่าคำสั่งที่เซ็นนั้นไม่ชอบ
ใช่ครับ
ที่บิ๊กต่ายเซ็นไม่ชอบแต่ว่าถ้าไปมีมติอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าบิ๊กต่ายผิดเลยนะ
ครับ ใช่บิ๊กต่ายผิดเลยนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทำให้มีการประชุมคณะกรรมการตำรวจแห่งชาตินัดประจำเดือนต้องเรียกว่าประจำเดือนนะครับเมื่อวันพุธที่
ครับ
ยี่สิบหก มิถุนายน
ครับ
ที่ผ่านมานะครับตอนบ่ายสามนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเขาเป็นประธานกตลก็เป็นประธาน
ครับ ครับ ครับ
มีวาระอะไรครับ
ครับก็คือทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่สี่วาระนะครับวาระสำคัญเนี่ยมันเป็นคณะกรรมการกตรเนี่ยนะครับก็คือต้องพิจารณาให้ความเห็นชอบนะฮะอยู่ในวาระที่สี่นะครับคำสั่งของบิ๊กโจ๊กเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยมีผลจริงหรือไม่นะครับถูกต้องหรือไม่
ครับ อืม ครับ วาระที่สี่ นะ คือวาระอื่นเนี่ยนะเขาไม่สนใจเลยเขาสนใจเรื่องเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยฮะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ว่าสรุปเนี่ย คำสั่งที่บิ๊กต่ายให้ออกเนี่ยมันชอบหรือไม่หลังจากอนุ
ใช่ครับ
อนุกรรมการเนี่ยนะครับ
อ่าอนุกตรวินัยด้านวินัย
อ่า อ่าที่มีพลตำรวจเอกวินัยทองสองเป็นประธานเนี่ยนะครับไปสอบ
นะครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เสนอว่าชอบ
ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
นะ นายกรัฐมนตรีบอกว่าไงครับ
ครับบอกว่ากตรที่มีนายกเป็นประธานเนี่ยได้มีมติ สิบสองต่อศูนย์ครับเห็นชอบคำสั่งของบิ๊กต่ายนะครับที่ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนว่าชอบด้วยกฎหมายครับ
ครับ อืม ครับอ่าทีนี้ก็ไปถามความเห็นของกตรหลายท่านที่บอกว่าสิบสองต่อศูนย์เนี่ย
อืม ครับ อืม
มันมีเบื้องลึกเบื้องหน้าอย่างไรนะครับกรรมการกตรคนหนึ่งซึ่งเป็นเลขาธิการกพร
ครับ ครับคุณอ้อนฟ้าเวชชาชีวะนะครับเป็นตัวแทนเข้าไปอยู่ในกตร
เขาเป็นตัวแทน อ่า เป็นเป็นอะไรกับคุณอภิสิทธิ์เหรอ
ครับ
เวชชาชีวะ
ใช่ครับ
เวชชาชีวะเขาหลายหลากหลายสายนะ
มีหลายสายใช่ครับอ่าก็มาให้ข้อมูลอย่างนี้ครับบอกว่ามีการถามในที่ประชุมมีการซักถามทั้งสองมาตราคือมันเป็นการโต้แย้งกันระหว่างมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดในการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อ่า คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยต้องอธิบายอย่างเงี้ยบิ๊กโจ๊กยึดมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ ครับ
บอกว่าต้องสอบวินัยให้เรียบร้อย
ให้เสร็จก่อน
อ่าแต่บิ๊กต่ายเนี่ยนะครับพลเอกกิตพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรยึดมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะว่าเป็นอำนาจของผู้บังคับบัญชา
นะครับ ใช่ครับ ครับสั่งให้ออกไว้ก่อนได้เลย
สั่งให้ออกได้เลยนะครับ
นะครับ คุณอ้อนฟ้าก็เลยบอกว่าที่ประชุมกตรก็คุยกันนานมากครับ
ครับ
ซักกันทุกคนแทบไม่มีใครไม่ซักก็คือซักถามกันอย่างหนักนะครับ
อืม ครับ ที่ซักถามหนักเนี่ยไปซักพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรนะเพราะว่าต้องมาบอกว่าทำไมถึงใช้มาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
ครับอืม ครับ ใช่ครับ
ซึ่งบิ๊กต่ายก็ ตอบคำถามเยอะเลยในที่ประชุมนะครับผมทราบว่า
ครับ อืม
บิ๊กต่ายก็ไปบอกว่า มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเป็นการให้ออกทางวินัย
ครับ
นะกรณีมีการทำผิดอะไรวินัยร้ายแรงไม่ร้ายแรง
ครับ
แต่กรณีที่ใช้มาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยบิ๊กต่ายให้ผลกับกตรบอกว่าอันเนี้ยเป็นความผิดทางอาญา
ครับ
นะมีอะไรปรากฏชัดเช่นเรื่องของไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน
อืม ครับแล้วก็ที่สำคัญคือศาลออกหมายจับแล้ว
นะ สายออกหมายจับก็เลยให้ออกนะเพราะเหมือนกับกรณีที่
ครับ ครับ
ตำรวจไปยกตัวอย่างเลยนะ
ครับ
ยกตัวอย่างในที่ประชุมกตรตำรวจไปค้ายาเสพติด
อืม
แล้วต้องสอบวินัยไหมถ้าจับได้
อืม อืม
คาหนังคาเขาต้องสอบวินัยอีกไหม
ครับ ไม่ต้องละให้ออกจากราชการไว้ก่อนเลย
ซึ่ง ก็บิ๊กต่ายก็จะยกยกเหตุการณ์เนี่ยนะทั้งหมดไว้โดยบอกว่ามาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดมันไปผูกพันมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่วรรคสี่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะฮะเป็นอย่างไร
ครับ ครับ ครับครับ อืม ครับ
คนที่เป็นประธานสอบวินัยนะอนุสอบวินัยคือพลตำรวจเอกวินัยทองสองเนี่ยเป็นพลตำรวจเอกวินัยสอบวินัยด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ว่าไงครับ
อ่า ก็มาเผยเบื้องหลังว่ามติ สิบสองต่อศูนย์เนี่ยเป็นการเห็นชอบร่วมกันนะครับไม่มีการโหวตนะครับก็คือว่าถกเถียงกันจนจบ
อืม ครับ มีมติเอกฉันท์
ใช่ครับมีมติเป็นเอกฉันท์
เข้าประชุมสิบสองคนก็โหวตไม่ต้องโหวตอ่ะเพราะทุกไม่มีใครแย้ง
ใช่ครับไม่ต้องโหวตครับ แล้วก็ยอมรับว่ามีการหารือเกี่ยวกับข้อสังเกตของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่บอกว่าจะนำเรื่องนี้ขึ้นกราบบังคมทูลได้เนี่ยต้องมีคำแนะนำของคณะกรรมการสอบสวนก่อน
ครับ ครับ อ่า
มันก็เลยนำมาสู่การร้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับทางนี้บอกว่า
ครับ
รับทราบแล้วก็บอกว่าเห็นชอบกับที่บิ๊กต่ายทำแล้วนะครับแล้วก็ไปพูดถึงกรรมการชุดปลัดชิงที่ตัวท่านวินัยเนี่ยก็เป็นกรรมการอยู่ด้วยเนี่ยบอกว่าไม่เคยสรุปว่าคำสั่งบิ๊กโจ๊กให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับอ่า
อืม ครับ อ่า อืมคือมันมีปัญหาก็คือว่าเมื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่สองนะครับที่อาจารย์วิษณุ
ครับ ครับ
เครืองามเป็นประธานเนี่ยไปสรุปคือผมเล่าให้ฟังนะพี่กอล์ฟและก็ท่านผู้ชมคือ นายกรัฐมนตรีหลังจากที่ มีคำสั่งปลดบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ครับ
ก็นายกรัฐมนตรีก็ไปถามฮะคณะกรรมการกฤษฎีกาว่าตกลงจะทูลเกล้าได้ยัง
ใช่ครับ
ปรากฏว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาบอกว่าสามารถทูลเกล้าได้ในระยะเวลาที่เหมาะสมแต่ประเด็นนั้นไม่เป็นประเด็น
ครับ ฮะ
มีของแถม
มีของแถมเป็นข้อสังเกต
มี ข้อสังเกตของคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดที่สองบอกว่าเออแต่คำสั่งปลดนั้นมันไม่สมบูรณ์
นะฮะ อืม
นะ
จะต้องมีคณะกรรมการสอบสวนก่อนครับ
ทีนี้ มันก็เลยกลายเป็นปัญหาใช่นะครับแล้วก็ไปดูมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบที่บิ๊กโจ๊กอ้างมาตลอด
เลยกลายเป็นปัญหาใช่ อันนี้ที่บิ๊กโจ๊กอ้าง นะครับที่บิ๊กโจ๊กอ้างก็คือบอกว่าในระหว่างการสอบสวนจะนำเหตุแห่งการถูกสอบสวนมาเป็นข้ออ้าง
ตลอดเนี่ย ว่า อืม
ในการดำเนินการใดที่กระทบต่อสิทธิ์ของผู้ถูกสอบสวนไม่ได้ก็คือกรณีนี้คือบิ๊กโจ๊กนะฮะ
ครับ
เว้นแต่ผู้บังคับบัญชาจะสั่งพักราชการหรือสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสอบสวน
เขาเอาตรงนี้ไฮไลท์เนี่ยตามข้อเสนอของคณะกรรมการสอบสวนซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่าตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยคุณปลดผมไม่ได้
นะฮะ ไม่ได้ฮะ
ต้องรอความเห็นของคณะกรรมการสอบสวนก่อนแต่บิ๊กต่ายก็บอกว่าผมไม่ได้เอามาตรานั้นนี่เอามาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
ครับ อ่า สามสิบเอ็ดนะฮะ
อ่าว่าไงครับ
นี่นะครับบอกว่าเนี่ยนะฮะข้าราชการตำรวจผู้ใดที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยร้ายแรงเนี่ยจนถูกตั้งกรรมการสอบสวนหรือต้องหาว่ากระทำความผิดอาญาหรือถูกฟ้องคดีอาญาครับ
อืม ครับ
อันเนี้ยเป็นมาตราของผู้บังคับบัญชาตามมาตราหนึ่งร้อยห้าครับ
เป็นอำนาจเลย
เป็นอำนาจเลยนะครับบอกว่า มีอำนาจสั่งพักราชการหรือสั่งให้ออกราชการไว้ก่อนเพื่อรอฟังผลการสอบวินัยร้ายแรง
ครับ
ก็ได้
อืม
ก็คือให้ออกก่อนแล้วค่อยไปสอบทีหลัง
ไปสอบทีหลังนะแล้วก็ไปอ้างมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบว่าด้วยการพ้นตำแหน่งของข้าราชการตำรวจระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจเรตำรวจแห่งชาติและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือตำแหน่งเทียบเท่า
อ่า ครับ ครับ นะต้องให้นำความขึ้นกราบบังคมทูลให้พ้นจากตำแหน่งนะครับเว้นแต่กรณีที่พ้นจากตำแหน่งเพราะความตายเกษียณอายุและพ้นจากราชการเพราะถูกลงโทษซึ่งอันนี้มีการไปตีความต่อว่าคำว่าเพราะถูกลงโทษแล้วไม่ต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูลเนี่ยไม่ใช่การคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ฮะ ครับ อืม ครับ อ่า
แสดงว่ากรณีบิ๊กโจ๊กเนี่ยต้องกราบบังคมทูลเท่านั้น
ต้องกราบบังคมทูลถึงจะพ้นจากตำแหน่งนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นบิ๊กโจ๊กนี่ต้องสู้เพราะว่าถ้าหากว่าถูกปลดออกจากราชการอันนี้ถูกปลดนะ
ครับ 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 ครับ
ถูกปลดให้ออกเนี่ยคือให้ออกหรือถูกปลดจากราชการเนี่ยไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยใช่
ลงสวได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ลงสสได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เป็นรัฐมนตรีได้ไหมไม่ได้นะเพราะว่าถ้ามีคำรัฐธรรมนูญกำหนดไง
ไม่ได้ ครับ ครับ
ว่าถ้ามีคำต้องเป็นบุคคลที่ไม่เคยถูกปลดหรือให้ออกจากราชการ
นี่แหละฮะ
นี่แหละ
ถึงต้องสู้
มาถึงต้องสู้ใช่ไหมไม่มีทางไปเพราะเพราะไม่งั้นเนี่ยคนที่อีก
ไม่มีทางไปเลยใช่
เจ็ดปีอายุห้าสิบสามอ่ะ
ครับ
กว่าจะเกษียณเนี่ยนะ
ฮะ
โอ้โหไม่ไม่ตกงานเลยนะไม่มีอาชีพเลย
ทำอะไรไม่ได้ใช่ครับ
จริงๆเนี่ย popularity อย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาสมัครสสสบายเลยนะ
ใช่ครับ
นะเพราะว่า
สมัครสสสวได้เลยครับ
คนก็น่าจะเรียกว่าบิ๊กโจ๊กก็พูดเสมอตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะ
ครับ เรียกตัวเองว่าตำรวจมหาชนเลย
ตำรวจมหาชนนะครับ
นะครับครับ